งซั่นน่ะ
นี่ อันนี้ของใครนี่
ข่อยนี่ล่ะข่อยเอาใส่
นั่นเอาหลักแดงๆจังซั่นน่ะเสียบไว้เฮาเห็นหลักเฮาก็ย่างเข้าไปมันยังเห็นคันซอเขียนเขาเขียนแล้วบ่เห็น
ว่าตั้นกิน
โอ้ยก็สิเอาไม้กวาดมากวาดอีกคือเก่า โอ้ยน้ำหมู่นั่นน่ะจะเบิ่งบัดยามมาน่ะจะจังได๋บุญน่ะหั่นน่ะอีเจ้าไปถิ่มใส่ บ่เหยียบดอก เขาสิเอาของลง
<laughs>
นี่ล่ะงานแรก
งานแรกเลยบ่แม่
แม่นลำบาก
เล่นอยู่ใกล้บ้านติแม่ก็เลย
แม่น
ได้มาเบิ่งติผู้เฒ่า
ลำบากคนขับรถบ่จนว่าเลี้ยวรถบ่ได้ค่าหลักกิโล
<laughs> ค่าลักจองสาด
ค่าหลักจองสาด
<laughs> แม่มักคักติแม่มักอุ๋งอิ๋ง
มักคัก
โอ้ยบ่หลับบ่นอนแม่นบ่ผู้เฒ่านี่
สามเที่ยเบิ่งในโทรศัพท์
อ๋อผู้เฒ่านี่บ่หลับบ่นอนเลยแม่นบ่เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋ง เบิ่งแล้วก็ไห้นำติบัดนี้ ผู้เฒ่า
ทำงานเราไปเนี่ยเฮาเศร้าห้อง
ไปเซาห่มก่อนแม่มันแดด
แม่พันแต่จะลืมนะเนี่ยใส่เนี่ยเอาลืมจังไดนี่เขาตั้งอยู่นี่เนาะนี่เนี่ยนั่นเขาเนี่ยใช้พื้นนึงนะจ๊ะหนูนี่เด้อ
เพียงแต่มีแต่รุ่นนี้แต่มาอันจองสาดเดี๋ยวนี้แม่มักคักมักแน่อุ๋งอิ๋งผู้เฒ่ามักคักมีแต่รุ่นนี้แม่แล้วก็ขึ้นมาอีก
เออ
30 40
พุ่นน่ะเพิ่นมาว่าแต่เฮาอีหยัง
หาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง ผู้เฒ่าผู้โตขวัญใจผู้เฒ่าตัวนี้อุ๋งอิ๋ง
เออ
แม่ติง
สวัสดีค่ะพอหยุดอันนอนอยู่ข้างรถ
ข่าววงใน
ข้าง
แฟนข่าววงใน
เบิ่งคักเบิ่งแน่จนว่าเบิ่งเบิ่งบ่เบิ่งอันอื่นรู้จักเบิดผู้ใด
หลานท่านได้มาฮอดติจ้ะ
บ่จำมื้อแลงมื้อแลง
อันตื่นเช้ามาเบิ่งอันคลิปเพิ่นอยู่เพิ่นเข้าไปในตลาดสิบุญเรื่องอยู่
อยู่บ้านนี่ติ
บ่จ้าอยู่บ้านหม้อเหนือ
6 โลแต่
6 โลติขี่มอเตอร์ไซค์มาเด้เบิ่งสาดหนู
เมียน้อยเสี่ยนนท์แม่
คักบ่
เขียนฮอดเบอร์โทรให้
เพิ่นมาแล้ว ลูกเพิ่นมาแล้วว่านี่ มื้อคืนนี่เพิ่นมารับไปแล้วลูก
แม่น
ย่างเพิ่นมารับ
เพิ่นอยู่ใกล้บ้าน
พ่อตาพ่อใหญ่ว่าแฟนคลับแท้เลย รู้จักบ่นี่ ว่ารู้
รู้จักจ้า รุ่นเก่าๆ ตั้งแต่บ่ทันได้ปิดวงน่ะ รู้จักบ่เบิดก็เกือบเบิดอะ รู้จักเบิด แต่ว่ารุ่นใหม่ๆ บ่ค่อยรู้จักเพิ่น
แฟนพันธุ์แท้
จ้า รู้จักแต่น้องปอมแปม รู้จักซุมนี่ล่ะ ซุมเพิ่นถ่ายยูทูบจ้า
สิพากันกลับก่อนติ จั่งสิมาใหม่
กลับแล้วไปอาบน้ำพุ้นละจ้า ประมาณจัก
ห่างกัน 5-6 โลแหม
5-6 โมงพุ้นละ
คันบ่มาปูไว้มันก็บ่ได้อยู่ใกล้
แม่นๆ
จ้า ย้านบ่เห็น
คันเฮาบ่มาจอง
ที่จริงแต่ว่านี่จะเข้าไปพุ้นล่ะ
แต่ว่าหม่องนี้ตู้ลำโพง
ย้านเขาเหยียบดังกันเข้าไปใน
เอา ให้เพิ่นเอาของเฮาเข้าไปพุ้นแม่เป็น
หม่องนี้ซื้อ
ใส่เพิ่นได้
หม่องนี้ซื้อตู้ลำโพงดีนี่
แม่น
ติ
คือบ่อันนี้
นี่ นี่
โอ้ มันให้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นยากมื้อแลง เพิ่นเสียบขนเสียบหยัง
นี่รถตู้ลำโพงอยู่ข้างนี่ โครงเหล็กนี่เลย
เอา เฮาสิไป
ติ
แม่น
อันหม่องรถจอดพุ้นแม่นบ่จ้า แต่ว่ามันอยู่ซื่อตู้ลำโพงแม่นบ่ความหมาย
แม่น นี่ นี่รถตู้ลำโพงก็สิหยับมาหม่องโค้ง หม่อง
นี่แม่ โค้ง เฮาถ้าปูหม่อง โอ้ย เพิ่นนั่นขึงไว้แล้ว
บ่ มันซื่อตู้ลำโพงแล้วมันเสียงดังหรือว่าจั่งใดจ้า
ดัง มันดังแฮง
มันดังแฮง
แต่ผู้ คันผู้บ่นั่นอีหลีก็ดังบักแฮง
มันก็ดังแฮงอยู่
เฮาก็รับบ่ได้เด้ คันผู้เฒ่านั่นแน่
มันบ่มีหม่องอันนี้แล้ว มันไกลนะฮะ
มันก็ต้องสิไกลแท้ว่า
มันไกลนี่ล่ะ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเคยไปเบิ่งมาแล้ว
อันเวทีบ่ได้สูงส่ำนี้
นั่นเด้ นั่นเด้ เพิ่นขึงไว้นั่นเด้ เพิ่นขึงไว้
ซื้อล้อรถนี่ล่ะ
อุ้ย บ่ไกลดอก
ล้อหน้านี่บ่จ้า
จ้า
พอดี พอดี พอดีละส่ำนี่
บ่ส่ำนี่ล่ะ ส่ำนี่ บางนี่ล่ะ
ลำโพงเหรอ
เอาลำโพงบ่หยังน่ะ ยังเคยไปเบิ่งมาหลายหม่องแล้ว ลุงหัวก็มานึง คันบ่แม่นสาวน้อยก็บ่มาแหม
โอ้ย
มักหลาย โอ้
แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้
ยามมื้อเช้าเบิดมื้อ แต่เช้าจนฮอด
เป็นช่างตัดผ้าเด้จ้า แต่ว่าหังตัดชุดแบบ ชุดคือหมอลำน่ะเฮ็ดบ่เป็น คันแม่นจั่งซั้นน่ะฮอดอีหล่าแล้ว
ชุดว่าติ
จ้า เป็นช่างจ้า อยู่บ้านหม้อเหนือ
พวกครู พวก อบต. พวกใดมาหลาย
ค่ะ
ตัดเสื้อผ้านี่
แม่น
แม่นจ้า
ตัดชุดครู
ตัดชุดหน้าร้านนี่ล่ะ แต่ว่าเฮ็ดอยู่บ้าน แต่กี้อยู่ในตัวอำเภอศรีบุญเรือง ย้ายกลับมาบ้านประมาณ 4-5 เดือนแล้วจ้า กลับมาอยู่นี่มาเลี้ยงหลาน น้องสาวเฮ็ดงานเลยมาเลี้ยงหลาน แต่ว่าเห็นรถพ่อใหญ่กานต์ชัยอยู่หั่น บ่กล้าไปหาลาว ย้านลาวนอน
ลาวนอน
จ้า
คันลาวบ่จักหน่อยลาวก็สิมาย่างแล้ว
ป๊าด เห็นแต่อยู่หน้ารถ โอ้ย อยากเห็นพ่อยุทธหาย ลาวนอน
แม่นพ่อยุทธนอน สิแม่นหลับแล้ว ว่าหั่นบ่ทันได้หลับแล้ว
จ้า ให้ลาวนอน อันนี้แม่นอันรถน้องจินบ่จ้า
แม่นแม่น
เพิ่นก็สินอน
เขา แม่น นอนอยู่ในหั่นล่ะ
เพิ่นขับรถมา เมื่อวานเพิ่นเข้าบ้าน รถพระเอกต้น
จิน นอนอยู่ในหั่นล่ะ
ว่าแม่นอันบ่าวตุ้ยสิบ่ผู้ใหญ่ปานนี้
บ่ถ่ายเอาติสาดเมียน้อยเสีย
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
บ่อยากถ่าย
เขียนมาแต่บ้าน บ่ไปเบิ่งในยูทูบซุมื้อซุมื้อ แฟนยังมักคักเด้จ้ะ แฟนเด้พาเบิ่งอันอีหล่าตอนมาสมัคร บ่เคยเบิ่งหมอลำแบบในยูทูบเลย
หมองใดก็บ่ไป เพราะว่าบ่แม่นสาวน้อย
อันซุมหน้าไปเบิ่งคณะใดก็ซ่าง บ่ไป แต่ว่าก็มักเบิ่งเบิดล่ะ แต่ว่าบ่เบิ่งคักอันนี้ คันอุ๋งอิ๋งขยับไปไสคือเบิ่ง
จนว่ารู้จักแปลเบิดทุกคน
แล้วอันคัน
ได้เห็นตัวจริงอุ๋งอิ๋งไป
บ่ทันเห็นจักเทื่อจ้า สิมาเบิ่งมื้อนี้ล่ะจ้า
อยู่ไสตอนนี้ท่านมา
เพิ่นทันได้มาดอก เพิ่นก็สินอน
แกก็สินอนอยู่รีสอร์ท
แต่เก่า ใกล้ๆ แต่เก่าเราตื่นประมาณบ่าย 3
เห็นเราถ่ายกับครูพรจิต รีสอร์ทครูพรจิต
แน่นอนเนาะ อันเห็นเพิ่นกินซอยจุอยู่กับอันพ่ออาชิตะ บ่จ้า บ่ทันเห็นจักเทื่อ ก็เพิ่นบ่ทันเคยมานี่จักเทื่อเนาะ อยู่เราใกล้ๆ ทางอื่นก็บ่ไป อันนี้มันใกล้บ้านก็เลยมา
มันไกลเฮาก็บ่ได้ไป
เห็นตั้งยามเพิ่นกลับบ้านกลับหยัง
ได้ไปเบิ่งแต่ปี 60 อยู่บ้านโนนสงวน สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา
ก็มีพ่อยุทธแล้วตอนนั้น <laughs> พ่อยุทธเราอยู่มา 30 ปีแล้ว
แม่ใหญ่แหลม
แม่ใหญ่แหลม
เออ
แม่ใหญ่แหลมเรามาแล้วป่านนี้
แหลมเรามานำรถครัวเด้
เออ
รถกับข้าว
นี่เด้น้ำมอน
แม่น
เจ้าอยากไปหาเพิ่นบ่
ผู้ใด
นั่น
ก็อยู่นี่แหละ เอายายแหลมแม่
นี่
ไปเลย
อยู่ในการใช้นี่
โอ้ย
นั่งอยู่รถครัว
น่าสิไปเว้ากับหยังกับเพิ่นน่า บ่รู้สิเว้าหยังอะ
นั่นเด้พ่อใหญ่แหลมค่ะ
แม่ติง
ผ้าลายผ้าเขียวแม่น
อย่าว่าย่องเด้อ เห็นอยู่ในยูทูบก็คือจังบ่ทรงเป็นสาวปานนี้เนาะ
มันย่องกะเสียกันว่าพุทธ คือว่าหยุดว่า
แกว่า
คือว่าหยุดว่า แม่นย่องกะเสียกันว่ารอแล้วว่า
อันเพิ่นว่าหยังก่อน ว่าของแท้ที่นั่นแม่นผู้ใดนั่นติ <laughs> สี่ใส่คนนั้น
แม่นผู้ใดนั่น ว่าตุ้ยว่าของแท้แท้ๆ เจ้าว่ามันผู้ใดนั่น ก็เลยย่างไปหา ก็นั่นล่ะ ก็นั่งอยู่นำหมู่นั่นล่ะ นั่นเด้
นั่นย่างหาหอบฟืนหอบหยังอยู่นั่นล่ะ
คันมีต้นผักกะเดาแล้วขึ้นมาเด้เนี่ยนะ ก็หาผักกะเดามากินเลยเด้เนี่ย
เรายังอยู่คือเก่า
อยู่นี่ล่ะ แล้วก็สิอยู่นี่จนเฒ่าพุ้นล่ะ
โอ้ย อันหนุ่มโจดูแลเอาลาว
จ้า ลาว
ตามซ้อมเบิ่งเนาะจ้า
แม่นลาว แม่น
หนุ่มโจนี่
ลาวก็นี่คือ
อันเว้าแล้วบ่แม่นย่องใส่ช่องยูทูบเด้อจ้า สุดยอดคนอีหลีเด้
แม่น บอสลาวดีโพด
แม่น ตั้งแต่เบิ่งมานี่
ลาวบ่เคยไล่คนออก มีแต่
เริ่มเบิ่งตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมา
ตักเตือน คันนั้นอีหลีก็แค่ตักเตือน
จ้า เริ่มเบิ่งตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมา
ดีดี หาใส่บ่ได้แล้วล่ะ จ้า หัวหน้าจังซี่
จ้า อีหล่าก็เก่งเด้
แม่น
อีสาไผก็บ่เป็น
เก่งแล้ว
บ่มีหม่อง
เก่งแล้ว
จ้า บ่แม่นโดยมักโดยพิเศษเด้ ผู้อื่นเพิ่นเว้าว่าจั่งใด ว่าจั่งซั้นซี้ก็บ่ถือสาเพิ่นดอก บ่เถียง แต่ว่าเจ้าของมัก แฟนนางมักคัก ย่องว่าซั่นเด่น แต่ว่าส่วนมากบ่มา เพิ่นเป็นคนไทยแหมจ้า เป็นคนลพบุรี
คือบ่มาเนี่ย ลาวบ่มา ไกลๆ มาอยู่ไกลๆ แล้ว
บัดนี้อันก็ให้เอาหลานตอนซุมนี้มาปูสาดแหม มื้อแลงก็สิบ่มาดอก ลาวบ่มักคนหลาย แต่ว่ามื้อแลงเนี่ยก่อนสินอนลาวสิเบิ่งซุมื้อ คือเมียกินข้าว เมี้ยนพาข้าวยังทันแล้ว ลาวเข้าบ่อนนอนก่อนเลย มีโทรศัพท์คนละเครื่อง ลาวไปก่อน
ไปเบิ่งคลิปเอาว่าติ
คันเฮาบ่ทันได้อันแชร์อันไวไฟให้
ไหนมาไหน
เฮ้ย แชร์ให้หรือยังเนี่ย
เลยอะ
แม่นโลด แล้วเขา
เบิ่งคักเบิ่งแน่แล้วก็หัวคักอีกต่างหาก
รู้จักเบิด ขยับไปทางใดรู้จักว่าดราม่าอยู่แต่นี่ก็รู้ เบิ่งตลอด
เบิ่งคัก ติดตามคักโพด
ติดตาม ผู้ใดว่างใดก็ซ่าง
ฝากติดตามให้แน่ ช่องยงยุทธลำเพลิน Official
ติดตามพ่อยุทธด้วยจ้ะ ติดตามอยู่ ฟังลาวเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ มักอยู่พ่อยุทธ มักลาวร้องเพลง
เดี๋ยวเจ้าออกมาเช็คซาวด์กับลูกสาว
ลาวออกมาเช็คซาวด์ ลาวร้องเพลง
ร้องเพลงหยัง เพลงรุ่นหน้ามากบ่
โอ้ย สายัณห์พุ้นละนะ
เพลงเก่าๆ
ร้องเพลงเก่าๆ
มักเพลงเก่าๆ
ลาวเสียงม่วนเด้อนะม่วน พ่อยุทธลาวเสียงม่วน หน้าตาลาวกันหล่อระดับหนึ่งหั่นล่ะ
รถมีจักคันนี่คือส่งหลายแฮงแท้
หลายหลาย 10 กว่าคัน
หลายอยู่
บ่พอ 20 ติว่ามื้อนั้น
ไม่ คันรวมหน้ารวมหลังก็กาย 20 พุ้นแหล้ว รถส่วนตัว
รถใหญ่แบบนี้แหม บ่เอาคันน้อยนะ
รถใหญ่นี่ก็บ่แม่น 10 กว่า 10 เท่าใดล่ะ
แต่ว่าเพิ่นอันนั้นเด้ เพิ่นจัดเข้าระเบียบเด้
แม่น
อันนี้รถเวทีบ่จ๊ะ
อันนี้รถซุมรถขนรถหยังนี่ เขาเจ้าสิมาลงลิฟต์ เอาลิฟต์มาลงไว้ เอาลิฟต์มาลงไว้
โอ้ จ้ะ